ซุปนี้
รถเลยมาเที่ยวที่เพชรบุรีจริงเป็นมากนะคะเพื่อที่จะไปเราแล้วไป ความรู้จากจอมยุทธทั้งสอง ผู้พี่เขาชื่อน้องไอซ์ค่ะ ส่วนผู้น้องเนี่ยชื่อน้องครีม ขอบอกว่าน้องสองคนนี้เก่งมากเลยค่ะ
กลับมาปุ๊บก็เลยมาออกแบบฉลากชุดแรกได้
อ๋อเหรอ
ตอนออกแบบมาปุ๊บโดนแม่ด่าโดนป้าด่ายับเลยว่า
ไม่เข้าใจอะ ไม่เหมือนกับที่เขาทำมา
ตอนนี้จะใช้สีดำ
อันนี้อันนี้เลยป่ะคะ
จะมีรุ่นก่อนหน้านี้
อีกอีกอันหนึ่งอ๋อ
โอ้โห เรื่องราวของน้องเขาเนี่ยสโรฟังแล้วทึ่งเลยค่ะ จากเด็กน้อยสองคนที่คิดจะหารายได้ช่วยเหลือครอบครัว ด้วยการเอาน้ำผลไม้มาขายตามโรงเรียน และต่อมาก็ดีไซน์แพ็กเกจใหม่ จนขายดิบขายดี กลายเป็นรายได้หลัก แล้วก็ยังคิดค้นกลยุทธ์ใหม่ๆ เอาใจลูกค้า มาปรับปรุงร้านก๋วยเตี๋ยวธรรมดา ให้กลายเป็นที่ที่ทุกคนจะต้องแวะมา สโรขอนับถือในความมุ่งมั่นตั้งใจและความคิดดีๆของน้องสองคนนี้จริงๆค่ะ
ชอบเรียกชื่อชื่อคนจีนนะครับพี่
เออ
ต้องเจ๊กเจ๊กอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเอามาตั้งเป็นเจ๊กเม้งตอนแรกๆก็แบบดูขัดขัดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับพี่แต่ว่าตอนหลังๆคือเหมือนแบบเฮ้ยร้านอะไรวะร้านอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่เจ๊กเม้ง แล้วก็ติดปากมา เออตลกนะ เออแล้วก็แบบกินเจ๊กเม้งยังอะไรเงี้ย
แหม ขอยกให้เป็นครูอีกคนนึงแล้วกันเลยนะคะเนี่ย ถ้าคุณผู้ชมผ่านมาเพชรบุรี ก็แวะมาชิมก๋วยเตี๋ยวเจ๊กเม้งดูนะคะ รสชาติและความตั้งใจไม่แพ้ใครจริงๆค่ะ อิ่มมาก แต่แหม ยังมีที่พอสำหรับของหวานเสมอค่ะ สโรตรงมาที่ร้านลอดช่องโอถึงนายกี่ค่ะ โหยดีใจมากเลยอ่ะ อยากชิมร้านนี้มานานแล้วค่ะ
ร้านนี้ชื่อว่าร้านโอถึงนายกีเป็นเจ้าแรกของเพชรบุรีขายมากว่าห้าสิบปีแล้วค่ะเขาบอกว่าตอนแรกรุ่นรุ่นก่อนๆอ่ะเขาจะมีแต่ลอดช่องที่เป็นแบบน้ำเชื่อมธรรมดาใช่ป่ะแล้วเตี่ยของเขาอะค่ะเตี่ยของพี่ที่ขายอยู่เนี่ยค่ะเป็นคนแรกที่คิดค้นสูตรแบบว่าเอาน้ำตาลโตนดเอาตาลโตนดมาเคี่ยวเป็นแบบน้ำกะทิเป็นน้ำตาลที่ใส่ในลอดช่องมันก็เลยได้ความเข้มข้นหวานหอมมันก็เลยแบบร้านนี้ร้านนี้ก็เลยดังมาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาอย่างนี้ รอชิมเนาะ หอมหวานมันมาก
อือหือฉ่ำมากค่ะ ไอติมกะทิเข้มข้น ทานกับลอดช่อง พร้อมราดน้ำตาลข้น ทำจากตาลโตนดแท้ๆ โอ้โห สุดบรรยายเลยค่ะคุณผู้ชม ถ้ามาเสาร์อาทิตย์เนี่ย คิวจะยาวมากเลยนะคะ อืม สโรว่า สโรเจอร้านขนมในดวงใจอีกหนึ่งร้านแล้วล่ะค่ะ พูดถึงจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยเขามีของดีหลายอย่างเลยนะคะ อย่างแรกเลยที่สโรนึกถึงเนี่ยก็จะเป็นขนมหวานเมืองเพชรค่ะ ที่เรียงรายกันอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ และสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของที่นี่ก็คือเขาวังค่ะ คือเขาที่ตั้งของพระนครคีรี ซึ่งรัชกาลที่สี่ทรงสร้างไว้นะคะ และพระเจดีย์พระธาตุจอมเพชร ก็เป็นเจดีย์คู่บ้านคู่เมืองอีกด้วยค่ะ และยังมีเจ้าลิงน้อยที่เดินขวักไขว่ไปมาอยู่ตามเขาวังและก็ถนนรอบๆ ที่ถ้ามาแล้วไม่เจอพวกเขาออกมาต้อนรับทักทายในฐานะเจ้าบ้านแล้วแล้วก็ ถือว่าไม่ถึงเมืองเพชรแล้วล่ะค่ะ วันนี้สโรจะพาคุณผู้ชมข้ามฝั่งถนนไปเที่ยวเมืองเพชรในอีกบรรยากาศหนึ่งกันค่ะ คุณผู้ชมเคยไปเขื่อนแก่งกระจานกันหรือยังคะ วันนี้ไปเป็นเพื่อนสโรหน่อยนะ